น้องโควิดครับคุณลูก ไม่เอาครับอันนี้ ปัญหาเกิดแล้วพ่อจับไม้ลูกจับด้วย เอาละครับ
ที่เลือกไว้ที่เลือกไว้
มีใครบ้างครับ เอกสารเนี่ยพี่โกวิทน้องแดดนะครับแดดอ่า น้องโกวิทเด็กชายก้อนหินอยู่ไหนเอ่ยลูกก้อนหินไหนครับมาแล้วครับก้อนหินมา เปิดเต้อ่าไป อันนี้เราคันละคันเรื่องจากเมื่อวานนะคันเรื่องจากเมื่อวานนะ เด็กรังแกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รังแกเด็ก นี่นี่ครับนี่ เราคัดเลือกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้ อ่าเข้าไปแล้วครับโอ้โหแม่นจริงๆเลยเวลาแข่งจริงไม่แม่นเลยโอ้ย ครับผลต่อไปครับเป็นทางด้านของสารสิทธิ์ไม่มานะครับก้อนหิน เอาลืมโกวิทไปได้ไงโกวิทไปก่อนเลยครับโกวิทต้องคนแรกนะพี่ลืมไปตัวที เอาละครับ คาดหวังจากในเวลามาครับ โอ้โหไม่เข้าครับรอก่อนครับรอก่อน อีกคนหนึ่ง เอ่อ เหลือใครครับเหลือก้อนหินครับน้องก้อนหินถ้าน้องก้อนหินยิงไม่เข้านี่ออแดดได้ไปเลยนะครับ น้องก้อนหินยิงไม่เข้านี่ออแดดได้เลย เอ๊ะเก่งมากครับเอาละไปดูกันที ระหว่างออแดดกับก้อนหินครับ เลือกจุดครับไปเลือกจุดสองครับไปจุดสองไปที่จุดสองครับ เอาละ จะจะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่ากันเท่ากันเท่ากันกติกาน้องแม่นกว่าพี่เชื่อผมว่า น้องมันชนะดูละ อ่ะพร้อมแล้วยิงเลย ออดแอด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 ไม่ไม่ไม่เอาละมึงออด เอาเอาเฮ้ยอย่าใส่โค้ดิอันนั้นแหละนั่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 นแหละไม่ต้องต่อครับน้องบอกไม่ต้องต่อน้องบอกไม่ต้องต่อไม่เอาไม่เอาน้องบอกไม่ต้องต่อเพราะน้องเขาชนะอยู่แล้ว บือบือเป็นเรื่องจุดเขาอะก็เลยยิงไม่ได้เลยให้ยิงใหม่ไหม ให้น้องยิงใหม่จุดเดียวกันเออเป็นเรื่องจุดเขาอะ เขาเล่นเขาอยู่แล้วนะครับ อ่าถ้าเข้าแล้วมึงวัดแอดแน่ บือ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  เฮ้ เอาอีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง รอบสองอ่าเอาจริงละอ๋อแบบนี้จริงละไม่อ่อยละ ลูกไม่เข้าครับโอ้โห เอาละมีโอกาส มีโอกาสครับ ออดแอ เออเออ เออไอ้ชุดหนึ่ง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  มา มันต้องมีอะเตะไม่คืนอะเนี่ยเทลูกโทษอย่างเดียว ปั่นไซเข้าแล้วครับโอ้โหเอาละ น้องช่วยเขาก้อนหินลูก ก้อนหินสู้ๆ ก้อนหินสู้ๆอย่าไปเปลี่ยนจุดเขาดีแล้วเขายิงเข้าอยู่ ออดแอดอ่ะโอเคไปกันว่าน้องออดได้เลยนะครับเสื้อนี้ครับอ่าขอพี่หมายมอบเลยพี่พี่หมายมอบเลย กันนะ พี่แป๊ะครับขออนุญาตเชิญครับพี่แป๊ะครับพี่แป๊ะครับพี่ครับแป๊ะครับ ใช่เลย อ่าขออนุญาตเชิญครับพี่ หามอบเสื้อให้น้องหน่อยครับ
เข้าไปแล้วสามท่านนะครับสามท่าน
เข้าไปแล้วท่านที่สี่ ดีนะอ่าผมยืนทั้งวันนะพี่เนี่ย
อ่า
ไม่ต้องแข่งละ แบบนี้ถูกต้องแบบ
ไม่เข้านะครับไม่เข้า
อ่าโอเคครับเอาครับเหลือกี่คนครับกี่คน
เหลือสี่ครับเหลือสี่
สามเหลือสาม
เหลือสาม
มาไปจุดหลังครับจุดหลังจุดหลัง
อ่ะสามเหรอ สี่
เหลือสามเหลือสาม
เอาเหลือสี่เหลือสี่ผมก็ว่าผมนับอยู่อ่าโอเคเหลือสี่
คุณกอเหตุคุณ
ตกเลขหรือเปล่าเนี่ย
เขาขอโทษครับ
เออ
เขาขอโทษตัวเอง
ดูแรกเอา
จริงครับแน่นอนเลยเอาแอดแน่นอนมากเลยเอาแอดเนี่ยแน่นอนเลยอ่ะเออ
อ่า
ครับไปที่เบนซ์ครับคนคนนี้ชื่ออะไรเบนซ์เบนซ์เบนซ์นี่สุดยอดมากนะสุดยอดไม่ใช่อะไรรองเท้าแตกรองเท้าข้างนึง
น่า
ที่มันไม่ยิงเข้าที่มันร้อน
พ่อมาหรือเปล่าเบน ไม่มาเออดีแล้ว โอ้ ไม่น่าไปทักพ่อมาเลย ตายเลย
มันมันไม่ balance กันเลยเออ
เสกสรรงามมูลน้อยนะครับช่องรูครับวันนี้
โอ้
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
คุณตั้งใจดิ
อ่า ไม่ใช่บอลแพ้แล้ว
เออโอเค อ๋อ โอเค
เหลือ สองคนครับสองคน นะเหลือสองคนครับเหลือสองคนเหลือสองคน
สองคนสองคน จุดเดิมพี่จุดเดิมมาพี่จุดเดิมจุดเดิมอ่ะ
อ่า เอาดูครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองจุดนี้ อ้าวนะครับหนาวละเอาละน่า
เฮ้ยยังไม่เข้าคิวมาข้างหน้าพี่ยังไม่เข้าคิวมาข้างหน้า
ถ้าไม่เข้าก็สูสีเสมอกัน
อ่า
น่า อ่ารอก่อนนิดนึงครับรอก่อนนิดนึง
รอก่อนรอมีโอกาสอยู่
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
สองคนพี่เอาสองคนได้
งานนี้ต้องยาวกันแล้ว
นี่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 มาหน้าเลยหน้าเลย
นะ แต่เริ่มต้นใหม่ครับ
ดูได้ออสไม่เข้าหรอก
ใจเย็นๆครับใจเย็น ไม่เข้าไม่ เออคุณต้องไปทักน้องเขานะ นะ
อ่าดูดูเขายิงได้หรือเปล่าครับ
ไม่ ไม่เข้ายังไง
อีกทีนึงตรงนี้พี่ เอาได้คนหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เรา
อ่า ขอเป็นที่เดิมอยู่นะครับเป็นที่เดิมอยู่ เข้าไปแล้วนะครับอ่า
ขอดูล้อก่อนด้วยพอพอล้อมีไม่ได้พี่ล้อมันล้อ เอ๊ะกดดันด้วยไงกดดันด้วย
เออ
เรียบร้อย รอก่อนครับรอก่อน รอรอดูพี่ก็เอาไม่เจนเลยออส
เอาละครับอ่ะเอาตรงกลางหลบหน่อยครับหลบให้พื้นที่วิ่งหน่อย
ปึ๊บปึ๊บแม่ ไม่ได้ครับไม่ได้
อ่า เอาน้องๆครับด้านหลังหลบหลบให้หน่อยพื้นที่มีพื้นที่ในการวิ่งหน่อย
ต้องบอกก่อนก่อนหน้านี้เราคัดไปได้แล้วสี่คนนะครับสำหรับการดวลลูกโทษครับเดี๋ยวเอาอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคนเพื่อจะเข้าไปชิงชนะเลิศครับ ผ่านมาแล้วครับแม่
ไม่เข้าเลยครับโอ้
เอาละเหลือเหลือพี่ฟุตแล้วพี่ฟุต
เอา
เอาฟุตหน่อยพี่ฟุต
เอาชุดชุดต่อไปมีเตรียมไว้
ไอ้น้องหนุ่มเล่นบอลกับเราด้วยนะ อ่าช่วยช่วยหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้ตัวเล็กนะ
อ่าตัวเล็กแล้วครับเหลือตัวเล็กแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองเอามาให้ดูก่อน เอามาให้ดูมาให้ดูเอามาเลย
เข้าไปก็
เอาสีเหลืองอะ สีเหลือง นะ อ่าเดี๋ยว
อ่า สำหรับ
เข้าเข้าเข้าไม่เข้า
ถ้าคนนี้ยิงเข้าได้ได้อีกหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเพิ่มขอใหม่อีกห้าคนครับขอใหม่ ขอใหม่อีกห้าคนครับโอ้ชุด โอ้โหเด็กมาเพียบเลยเว้ยเอา อ่าหมดแล้วเลยครับ
ห้าคนครับห้าคน เอาหมดได้เลย
เอา หมดเลยนะหมดเลยอ่ะพอแล้วครับ
หมดพอแล้วครับพอแล้วครับเยอะแล้วครับเราเดี๋ยวเวลามันเยอะ
พอแล้วครับ
อ่ามาแล้วมาเลยมาแล้วมาเลย
มาแล้ว
เอาเริ่มเอาคนนี้ครับมาแล้วมาเลยมันต้องมีคนเข้าบ้างนะ
เอาละครับ
เฮ้ย
เชิญเลยเชิญเลย
เอ้
เอาไม่เข้าแล้วออกเลยครับ
อ่า
ใครใครเตะไม่เข้าออกเลยนะครับ
เอ้ยเข้าแล้วเนี่ยเอาแล้วยืนรอยืนรอยืนรอ ยืนรออ่าเอาแค่สามคนแรกครับใครไม่รู้ว่าใครยิงเข้าสามคนแรกก็ตามนั้นครับเอาแค่สามคนแรกนะครับ ถ้าไม่เข้าออกไปเลยครับหรือว่าถ้าสามคนแรกได้แล้วจบกัน ลูกนี้ไม่เข้าครับ
เข้าออกไปเลยครับ
เรียบร้อยโอ้โหเก่งมากครับมาสามคนละสองคนแล้วครับสองคนละ
เข้าครับ อ่าสองคนแล้วครับ
อ่า
เอาละครับไปไปแบบนิ่งๆครับโอ้ยไม่เข้าครับอ่า
เออ เออ มีเพื่อนลุ้นให้ด้านหลังนะครับมีเพื่อนลุ้นด้านหลัง
ให้เด็กเลย ไม่ให้เด็กเลยแหละ
สำหรับนักฟุตบอลที่เข้ารอบแล้วนะที่ว่าเข้ารอบห้าท่านแล้วอยู่ในสนามนะครับขออนุญาตเรียนเชิญที่ท่านประชาสัมพันธ์เลยนะครับสี่ท่านแรกครับสี่ท่านแรกที่ว่าที่เข้าแต่เมื่อวานสองท่านครับแล้วก็วันนี้นะครับเตรียมตัวเลยครับ
ที่เข้าไปครับ ครับโอ้โหสี่ท่านแรกที่เข้าไปรอชิงครับ โอ้โห เข้ามาสามแล้ว อาสาม สามคนแล้วจะตัดให้เหลือหนึ่งครับเพื่อเข้าไปชิงชนะเลิศ
สองคนเมื่อวานนี้
เอาละครับคอยก่อนครับคอยก่อนครับ
สองคนเมื่อวานนี้มี มีออสแอร์คนหนึ่งนะครับแล้วก็คุณโกวิทนะครับ แล้ว
เอาละครับหาที่ที่ยิงไม่เข้าก็ตกรอบไปก่อนครับ เอาละครับคนสุดท้าย
สามคนนี้ไม่ใช่ว่าได้เลยนะมันมีแล้วสี่คนครับโอ้โหเก่งไหมเก่งครับเก่งกับผมเนี่ยผมยิงไม่ได้
อ่า เอาละครับ
เอาแล้วครับ
เลือดไม่หน่อยครับ
อ่าเริ่มไปจุดหนึ่ง
อ่า น้องหันหลังกลับเลยอยู่ประตูหลัง
เริ่มจุดครับ อันนี้รอบรอบตัดสินเขาเรียกรอบรอบเพลย์ออฟเดี๋ยวเพลย์ออฟแล้วขึ้นชั้นมาเจอกับสี่ท่านที่เหลือนะครับ เรียบร้อยไหมเก่งมากเฮ้ยเก่งกว่าผมเนี่ย ไม่เก่งกว่าเราเลยพี่ยิงได้
ยังไม่ได้เลยครับ
ไม่ครับโอเคครับคุณน้องขอชื่อครับขอชื่อครับขอชื่อหน่อยเลย
มารอทิ้ง
ขอชื่อมาด้วยครับ
อ่า เอาทิ้งเลยดีกว่า
ได้ครับ